สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ
หมุนก่อน
เรามาดูนายแบบนะคะ
แล้วก็เดินกลับ
ชุดนี้คือแบบว่า
หมุน
อันนี้คือน้องตูมตามนะคะ
อย่างนี้เปล่า
โอ้ยเดินแบบเขาไม่เดินอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยว
นี่พี่เสือนะคะ เออ เก๊กด้วยเออฮะหมุนรอบเออฮะอ่าฮะโอเคโอ้โห นี่นะคะคนมีพื้นฐานในการเดินแบบนะคะ จะเดินอย่างนี้เนาะ ค่ะ ค่ะมีจิกตาด้วยนะคะ
เสียดายจังเลยไม่ได้เอาอีกเครื่องนึงมาถ่ายคลิป
คุณ PPMM นะครับแดงมาเหรอ
นี่นะคะคุณลุงพลนะคะ
ดีใจค่ะนะครับก็ มาถึงวันนี้นะครับ แล้วก็เพิ่งจะเดิน มาเมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็เปิดคลิปแต่นะเดี๋ยว พอลลี่จะ ทำคลิปให้ดูเนาะเมื่อกี้คลิปแล้วยังไม่ลงนะ นะครับผม คุณแพนบอกว่าไปยืนด้านหน้า ยืนด้านหน้าค่ะโอ้เต็มไม่หมด FC ที่เป็นยูทูบนะ เป็นไงบ้าง เขายืนข้างหน้ากันเต็มไปหมดแล้วนะ
ฮัลโหลฮัลโหลสวมวิญญาณโปรดิวเซอร์นิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวพิธีกรนะคะจะเรียนเชิญนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ เราจะเดินจากตรงนี้ก่อน แล้วก็เดินนะคะลีลาได้เลยจังหวะเพลงคือจังหวะนี้ทั้งงานนะคะ เดินสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาโชว์สินค้ามุมนี้นะคะ ให้ข้อมูล MC ด้วยนะคะว่าสินค้าท่านคืออะไรนะคะท่านชอบช่องไหนท่านก็เดินไปใกล้ๆจริงๆเนี่ยมันสามารถโฟกัสได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า เราไม่ได้เซต ระยะห่างไว้เพราะเนี่ย
ผมจะเดินไปหาทุกกล้อง
คู่นี้มาค่ะคู่นี้ คู่ละ700เขาบอก <laughs> เลยถามว่าเสื้อหรือคนเขาบอกเสื้อโอเคแล้วไปเพราะเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะคะเดินไปตามโฟกัสของแต่ละช่องเลยนะคะ เพื่อว่าภาพจะได้ออกมาสวยๆออกมาสวยๆรอบนี้เราซ้อมเสมือนจริงนะคะเราซ้อมเดินแบบเกือบเสมือนจริงแต่ขายของจริงนะคะของเอาจริงแต่ว่าเราทำเป็นกิจกรรมสันทนาการนะคะสนุกสนุก ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์ก็ออกมาเดินค่ะเชื่อพี่ พี่อนุวัฒน์เตรียมเอาให้ท่าไว้
ป้าแตนมาแล้วนะ
นะคะ ต้องให้นายแบบกิตติมศักดิ์ทุกคนมาแล้วค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของลุงมาแล้วค่ะลุงนี่น่ารักมากเลยทำได้ทุกอย่างที่เมียสั่ง <laughs> ลุงทำแบบนี้อ่ะลุงมาใกล้ๆเดี๋ยวพี่จะบอก
เดี๋ยวทำให้
ลุงอาจจะเคยเดินเวทีที่เขา
ตรงไหนบ้าง
เวอร์วังมาแล้วพี่เวอร์กว่าอ่ะลุงดูนะปึ๊บลุงหันเลย
มุมหลัง
อ๋อ
เพราะว่าลุงมีอาวุธเอาอย่าหันเร็วค่ะ ลุงมีอาวุธเต็มตัวขายของค่ะไม่ได้ขายลุงวันนี้ <laughs> ขายของค่ะลุงต้องโพสให้ชัดๆนะคะ
ครับ
นะกล้องใครต้องการซูมตรงไหนซูมเลยนะคะ เพราะวันนี้
โอเค
ลุงอาวุธครบตัว
ถ่ายแล้วนะ
ไม่เดินนะครับผมบ่าวต้อยทำไม
มาก โอเค
ไม่เดินนะครับแอนแนนซี่ไม่เดิน
พี่เสือไม่ไลฟ์เลย
เจ้าของร้าน
ดูด้วยนะ
เจ้าของร้านก็ต้องเดินนิดนึงนะคะ เจ้าของร้านนะคะ
ร้านไม่เดิน
<laughs> ช่วยกันทำหากินค่ะ
ครับผม
ร้านป้าคำสายเจ้าของร้านอยู่ไหนคะ
ใส่แมสด้วยบ่าวต่อยครับ
เจ้าของร้านก็ต้องเดินก่อนนะคะ
ผมจะไลฟ์แล้ว
พี่ต่อยส่วน
แล้วใครอีก
น่ารักเดินพี่นั้นไม่เดินครับพี่อรุณคุณสว่างเดินสวัสดีครับบ่าวต่อย
เอา FC ครับข้างหลังมันย้อนแสงหน่อยนะ นะครับ เนี่ยถ้าตรงเนี้ยมุมนี้
คุณ
นะคะ
นะครับผมสามารถแพนได้นะ
สว่างนะครับผมโอเคโอเคนะครับผมสวัสดีค่ะคุณแนนซี่ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กำหนด
โฟกัส
พร้อมไหมคะเสียง
กำลังใจบ่าวต่อยครับผม
ยอดนะ
ตาม
แสงไปโดนไฟตรงนี้
จำนะครับฟ้าใหม่พรุ่งนี้นะครับผมคุณ อัญชุลีนะครับ พี่เต๋านะครับพี่เต๋า
พี่ต่อทองเพิ่งมานะคะ
แล้ว
เพื่อนจิมมี่นะฮะ
กำลัง เอารูป
FC ครับแฟนได้
ช่วยได้เนาะ เป็นมิติใหม่แห่งการค้าขายออนไลน์จ้าครับผม
ลุงจะโฟกัสตามท่าต่างๆนะคะเดินให้เขาดูเสื้อผ้าเรานะคะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเขาจะบอกเองค่ะ เดี๋ยว MC เขาจะบอกเองนะคะ พรุ่งนี้ซ้อมนะคะซ้อม
สวัสดีคุณสุดานะครับแมงกะบี้มากกอกเมื่อไหร่เมื่อตะกี้เลยนะครับเมื่อตะกี้เลยเด้อ สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะที่ผมไม่ได้อ่านนะครับ มากดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับ
คุณอรุณสวัสดีครับผม
ไม่เห็นน้องเมย์เลย
แอนแนซี่ส่งดอกไม้มาให้นะครับสวัสดีครับคุณเต๋า
ใช่ เห็น ที่
คุณมนเทพนะครับผมคุณชายช่วยกันดันให้ลุงทุกวันนะครับ
ถ่ายอย่างเดียวเด้อ คุณกอแก้วสวัสดีนะครับคุณสุดาช่วย
คุณหลวงวีนะครับ
ดูแลสมาชิกด้วยนะครับผม
คุณหลวงวีส่งหัวใจพลังบวกมาให้นะครับไม่ทันเลยนะครับมาไม่ทันเลยนะคุณนัชชุนัน
ถ้าเราไลฟ์ ที่เหลือทางช่อง ทุกอย่าง มอมแมมอยู่เยอะมากเลยดูแลช่องอยู่นะแต่ใครที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ
ตื่นมาเจอพอดีบ่าวต่อยเข้ามา
ไม่เป็นไรคนดูอาจจะแบ่งๆกันไปนะครับ
มากนะ
ก็ไม่เป็นไรครับแมงกะบี้ก็ยังมี FC เข้ามารับชมก็ขอบคุณแล้วนะครับ
ครับผม
คือมุมที่ผมอยู่มันเป็นแบบ
ภาพที่เกิดขึ้นของลุงวันนี้ ลุงทำตามหน้าที่นะคะทุกคนอย่าว่าลุงนะคะ
ครับ ช่วยกันดันคุณพรเทพขอบคุณครับ
ลุงไม่ได้คึกเองนะคะลุงทำตามหน้าที่ค่ะ
สวัสดีครับบ่าวต่อยนะครับคุณกาหลงครับ
เมียสั่งไว้ค่ะช่วยกันทำมาหากินนะคะ
คุณหลวงวีครับผม
เราจะไม่มีดราม่ากันนะคะ
คุณวีชาแนลครับ
วันนี้เราจัดกิจกรรมทำมาหากินกันนะคะ
แอนแนนซี่พี่เต๋าก็มา
ทุกท่านบอกให้เราทำมาหากินเราก็ทำนะคะ ทั้งทำทั้งหาทั้งกินแล้วค่ะตอนนี้
แล้วช่วย กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวต่อยกกอกด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยเด้อซองหาเนี่ย
อากาศมากเลยนะครับผมนะผมมาได้ หรือเปล่านะ ตอนนี้ผม หลายคนเลยนะครับหลายคนเดินแบบเลยนะ นะครับผมจะ บรรยากาศ
เอ้ยไม่ใช่
โอ้ยเสือก็เดินใช่ไหมนี่ เสือก็เดินใช่ไหม นี่ชุดที่จะต้องเดิน ร้านป้าคำใสเปล่า
สวัสดีครับผม
ร้านป้าแตนจ้ะ
เตรียมตัวจะเดินแบบกันนะครับผม ดังๆ 500ไลค์ครับผมขอบคุณ
ระหว่างเดินอะไรบอกราคาสินค้าด้วยก็ดีครับผมนะบอก
นะคะ เป็นบรรยากาศ ก่อนการเดินนะคะ
คนไหนที่เป็นนิกกี้ครับนี่ ผมก็ยังไม่เคยถ่ายนิกกี้เลยนะ นิกกี้อยู่นี่นะครับ
เอาแล้วนะครับดวลกันแล้วดวลกันแล้ว นายแบบ
นี้นะครับแล้วลุงพลก็
เสือเราต้องเดินคู่ใช่ไหม
พรีเซนเตอร์นะครับ
เดินคู่ใช่ไหม เดินคู่เลยก็ได้มั้ง เพราะว่าร้านเดียวกันไง เราพร้อมเดินคู่ไหม
กล้องผม
นี่คุณรู้ไหมคนที่ทำมาหากินเก่งที่สุดตอนนี้คือใคร
เขาแบบฮา
รู้ไหมคะ คนที่ทำมาหากินเก่งที่สุดตอนนี้คือใคร
ใครเอ่ย
ใครคะ ลุงพลใช่ไหมคะ แม่ผู้ใหญ่ลุงจิมมี่ผิดค่ะ น้ำมนต์ <laughs> บอกน้ำมนต์ว่าน้ำมนต์มาเดินแบบกี่บาท <laughs> แล้วมันจะไม่เก่งได้อย่างไร <laughs> ตอนแรกบอกน้ำมนต์มาช่วยเดิน เฉยๆน้ำมนต์มีค่าเดินแบบกิตติมศักดิ์ถามทันทีกี่บาท เก่งปะล่ะ <laughs> ลุงพลนี่แพ้พ่ายเลยค่ะ
นางแบบ เยอะแยะเลย
พ่อไลฟ์ไว้อยู่แล้วเรื่องพ่อนะ ในบอลอ่ะในบอลเนี่ย
นะคะ ตอนนี้เป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะเดินนะคะ ติดตาม คลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ